ให้ใจก็ล็อก
สาธุนะคะ
นะครับ 1950 จำกัด
ตอนนี้ก็ แจกรางวัลนะคะ คณะกรรมการท่านผู้นำนะคะ
เจ้าของ เดี๋ยวเจ๊แก๊บจะ แจกอีกนะ
หันหน้ามามองกล้องด้วยนะคะนางรำหันหน้ามามองกล้องด้วยนะคะ
เจ๊แก๊บจะมอบรางวัลให้อีก ตอนนี้ ขออนุญาตอาจารย์ก่อนนะ ทานข้าวเที่ยงกันเลย
อันนี้ก็นางรำ เอายังไม่ได้เข้าไป อันนี้ใครคะ อันนี้แม่ครัวนางรำ อันนี้นางรำคนเนี่ย แม่ครัวมีกี่คนนะลูก เนี่ยแค่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวเก้าเก้าเหรอตังก่อนเด้อ
สาธุบุญนะคะ เจ้าภาพใจสปอร์ตนะคะ คุณแม่ <laughs> นะคะ
ตอนนี้
นะคะ
มีเสียงเทียนกองกระจายจาก
วันนี้ก็นะคะอิ่มบุญอิ่มท้องนะคะ แล้วก็สร้างบารมีบุญด้วยกันบันทึกบุญด้วยกันนะคะกลุ่มนางรำนะคะกลุ่มนางรำจิตอาสานางรำบาสโรนะคะ
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
บ้านหนองจิกบ้านทุ่งสีทองนะคะ บ้านหนองมะแก้วนะคะเราก็มาร่วมนะคะสร้างสีสันในงานนะคะ
ไอ้เดี๋ยวจะ ใจเย็นไปแยกอยู่ทีมงานหน่อยไม่เป็นไร
วันบูรพาจารย์หลวงพ่อนะคะหลวงปู่ชอบฐานสโมนะคะวันนี้ก็เป็นบุญยิ่งเลยนะคะ
โอ้ ไปแล้วครับ
ได้มารำถวายนะคะ
ที่หกนะที่หก เจ็ดจ้าเหลือเจ็ด เหลือเจ็ดนะครับเจ๊
นะคะ
มีแสงเทียนใจดีวันนี้ขอบคุณ
นำโดยคุณหมอนะคะ
ทำลงทานแล้วก็ มา มอบรางวัลให้กับคณะนางรำนะครับ ใจเอ็นล็อกเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ไงใจเอ็นล็อกครับใจเอ็นล็อกหรือว่าใจเอ็นล็อก บริษัทใจเอ็นล็อก1950จำกัด ทีมงานของ
นี่เป็นกองอำนวยการ
พระอาจารย์หน่อย ทีมงานของพระอาจารย์หน่อย เรียนเชิญ รับรางวัลทางนี้เด้อ ถ้าไม่ได้ยิน เจ๊จะกลับบ้านก่อนเด้อทีมงาน ของอาจารย์หน่อยด่วนเลย มีกี่คนมาคนเดียวได้คนเดียวเด้อ มาคนเดียวได้คนเดียว
สวัสดีค่ะ